สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่พน้องมากินอาหารอีสานบ้านๆครับ แกงเห็ดเผาะพี่น้องเบิ่งอื้อเห็ดเผาะอ่อนอ่อน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่บ่ร้อยครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เอา
<laughs> เอาถือว่าเป็นเห็ดเผาะอ่อนครับมื้อนี้แกงใส่ทั้งปลาหนังครับพี่น้องเบิ่งอื้อจักสิเอิ้นว่าปลาหยังปลาย้อนครับเบิ่ง ปลาย้อนปลาหนังปลาเนื้ออ่อนครับแกงแซ่บๆใส่ผักนางตูหอมๆใส่กับข้าวฮ้อนๆมาเด้อพี่น้องเด้อกินแกงเห็ดเผาะครับ
ใช้น้ำเอาะเจาะ
อืมยำแล้วเสียงดังแตกเปาะ
อืม
ผู้สาวสำน้อยกินแล้วเพิ่นบอกว่าแซ่บเนาะ มาครับพี่น้องท่านใดสนใจทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามา
อืม
แซ่บปะ ยังอ่อนๆอยู่เลย บวงมาสอนกัน มาสวยคำยังไงเลยครับ กินไม้ปีพี่น้องเลยเห็ดเผาะข้าวไหม้ครับ สนใจทักทายกันเข้ามาได้ครับเด้อ
อืม ขนาดนั่งอยู่นี่ยังได้ยินอ่ะ
อืม ใส่ผักหนึ่งตูอ่อน หอม ปลาเนื้ออ่อนบ่ค่อยมีกลางเลย อืม อืม ปลากับมันคัก ว่าสิแกงใส่หน่อไม้อยู่ มือใหม่ครับ
กัดเข้าไปแบบฟินเลยมันแตกใส่ปาก
ยามนี้แมงวันอยากหลายแน่เด้อพี่น้องเด้อยามฮ้อนเนาะ ฝนก็กำลังตกใหม่ครับ อยู่เฮือนเอ้าเอา บัดมาลงทงนา เย็นดีขนาด
เฉพาะพี่น้องเพิ่นมาอยู่เถียงเนาะ
อืม รองานไปก่อน
ปลาก็หวานหวาน
มันมันบ่แม่นบัก
หวานนำ
ได้หลายตัวเติบพี่น้องปลาเฮา มา อืมดอกผักนางตู นางทองมันเบิ่งเอาเบิ่งเอาทางมัน เป็นปลาทางแม่น้ำโขง นี่ พูละโตไปเลย คนจอย มื้อนี้มากับน้องวายครับมื้อนี้
มื้อนี้มากับพ่อดำเด้อค่ะ
อืม
พ่อดำเพิ่นอยากมานำ
อืม คันแม่นว่าได้แจ่วมาจ้ำแฮ่งสิคักเนาะ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆครับ เห็ดเผาะมันสิมีสองแบบพี่น้องอาจจะสงสัย อันนี้คือ เห็ดเผาะหนังครับ แต่คำว่าเห็ดเผาะฝ้ายสิบ่แซ่บเด้อครับ แต่ทางบ้านร้านเราก็บ่เอามาขายจักเทื่อเห็ดเผาะฝ้าย เน้นเป็นเห็ดเผาะหนังอย่างเดียว
อื้อหือ
ยามนี้ก็สิมี เห็ดเผาะแหน่ดอกผักกระเจียวแหน่แหละครับ อืม อืม ให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บเนาะ แกงแต่เห็ดเผาะก็แซ่บแล้วยังมาใส่ปลาอีกเพิ่นว่า เพิ่มความมันครับ
อืม
อืม จองปลาน้องวายก่อน นี่ มีตัวงามๆปลาก็พอดีเลยครับ
หืม
อืม <laughs> ดูดโปเลย ทางส่วนหัวกระดูกอยากหลายเนี่ยแต่ก็แซ่บครับ พอได้ดูดจักหน่อย อืม แต่ก็แบบคักเลย อืม ปลาย่อนครับ บ้านเฮาเอิ้น
หืม
เพิ่นบีบแกหาเสียง
เอาบ่
<laughs> ช่วงนี้เนาะ ก็จะมีการหาเสียงเลือกตั้งนะพี่น้องเนาะเอาไปเลือกตั้งกันเด้อครับ อืม
ลักปลากันอีกค่ะพี่น้อง
มันวังทอง อืมนั่ง ไว้สูน้องไว้กิน ตัวหนึ่งแล้วก็บ่ทันเบิดอยู่ กินหัวมันก็ได้ เรากำลังเบิดปลาตัวหนึ่งครับ ราคากินเห็ดเพาะบ่
อืม เห็ดเผาะจ้ะ
นี่ หัวมันจะแสบคือกัน ไขมันหลาย
ปลามีขายบ่พ่อดำ
ปลา บ่มีครับมีแต่เห็ดเพาะนี่แหละ อืม อยากปาดให้พี่น้องมือเมื่อนกบ่ได้ปาดมา ว่ามันอ่อนครับ อืมอืม ยังขาวๆอยู่เลยเห็นบ่ อืมเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเพาะอ่อนครับ ขาวๆ
อืม ถ้าเห็ดเผาะแก่เด้ซะ
มันสีดำ ข้างในมันสีดำแล้วแต่ผู้มักครับบางคนก็มักแบบแก่ๆแน่มันสิมันเพิ่นว่า กินบ่ ดอกยังไง
มื้อนี้พ่อดำมากินหมากขี้หินโชว์นะคะพี่น้อง พี่น้องบางคนอาจจะคิดว่าเป็นหมากขี้หินนะถ้าบ่บ่บอกชื่อ
บางคนมันก็ว่าเออ เอิ้นว่าลูกซีนบ่ แท้จริงแล้ว มันคือเห็ดเผาะ อืม แซ่บๆนัวๆ บรรยากาศเย็นๆครับ อยู่ตรงหน้า นี่เพิ่งก็เริ่มยอดเข้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องก็จะเห็นบรรยากาศข้าวเขียวครับ เอาแซ่บๆครับมื้อนี้ <coughs> เห็ดเผาะ ฝากตอนพี่น้องเฮาครับท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับเด้อใต้คอมเมนต์เข้ามา เห็ดเผาะอ่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บ่แก่ครับก็สิพอดีกลางๆถ้าอยากแซ่บอยากเอาไปแกงครับแกงใส่ผักติ้วซื่อๆก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ขาดบ่ได้ก็คือผักนางตูหอมๆอ่อนๆครับใส่เข้าไปตามบักพริกยอดใส่จักหน่อยนำปลาแดกลงไปครับอืมเมนูแกงมื้อนี้แซ่บแฮง เพราะว่าได้ทั้งปลาน้ำโขงใส่น้ำครับเอาขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับบ่สิเข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่าสั่งเป็นอาหารครับอาหารปลาตามฤดูกาลมีเกือบสุอย่างสุแนวครับเอาสำหรับวันนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ